อะไร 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 แกงอ่อมเนื้อ ทำพัดเพชรอยู่แหละ ย่างทุกพริกก็พอ ใส่ข้าวคั่วใส่ผักชีลาวใบแมงลัก เดี๋ยวมาดู ครับเอาละ ใส่น้ำปลาค่ะคุณ ใส่น้ำปลา ขึ้นก่อน ใส่ข้าวคั่ว ชูรส เออใส่มากอร่อยมาก ตามนิดนึง เอาไปคืนใกล้ๆนะมันไม่ต้องเอาเอาเขาออกแบบ นิ่มๆไว้เออ นี่ ไม่มีอะไรใส่นอกจาก ผักหน้าบ้าน แค่นี้เลยจบ มะคงมะเขือใดๆก็ไม่มีมันมีอยู่สองลูกมันแหลมใจเลย กินน้ำพริก อืม อันนี้ก็อร่อย แกงแบบนี้ก็ใส่ฟักของเนาะนางเนาะแต่มันที่เผ็ดมากเลยเนี่ยนะแดมพอดีพริกแกงมันเหลือนิดหน่อยก็เลย กิโลกินได้ไหมเว้ยกูก็ได้
ไม่น่าได้
ไม่น่าได้ เดี๋ยวไอ้ข้าวคั่วมันอืดขึ้นมาจ้ะ กินเนื้อมันแทรกนะเนี่ยที่แรกตั้งใจซื้ออยู่ เอามาย่าง เสร็จแหละแค่นี้ก็ได้ แค่เวลาเออ เดี๋ยวขอชิมนิดนึงเด้อนะ เดี๋ยวเราเพิ่มซอส โอเคนะ อย่างไร เผ็ดคักเผ็ดแน่ว่ะ อืมเป๊ะเวอร์เลยพอ น้ำปลาร้าใส่เข้าไปแบบ เดี๋ยวตักใส่กับ ทัพเปอร์แวร์ไปด้วยนะ
จ้ะ
โอเค